มาค่ะมาค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปทัวร์ทริปเที่ยวของม ห้าที่ไปกันนะคะ อันนี้ค่ะเจอเพื่อนที่อยู่อีกบัสหนึ่ง แล้วก็ถึงแล้วสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะคะ อันนี้เห็นปลาสองตัวอยู่หน้าทางเข้า เห็นว่ามันน่ารักดีนะคะ ก็เลยถ่ายมา ได้เวลาเข้าไปแล้วค่ะ คือตรงนี้คนก็เยอะมาก เพราะว่าเขาเพิ่งให้ทยอยเข้ามา ข้างในนะคะ คือปลาเยอะมาก แล้วก็ตรงมุมขวาล่างมีไอ้แจ๊บด้วย ตรงขวาล่างไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร แต่ว่าหน้าตามันตลกก็เลยถ่ายมา นี่แล้วก็มีกุ้งด้วยค่ะ สีสวยมาก อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพี่เขาทำอะไร แต่ว่าไม่เคยเห็นก็เลยถ่ายเก็บไว้ มาอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ได้ถ่ายรูปด้วย แล้วก็คนน้อยลงแล้ว ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นห้องที่เขาเอาไว้ดองสัตว์ที่ตายแล้ว บังเอิญเห็นก็เลยถ่ายไว้ แวะเข้าห้องน้ำทำธุระแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็จะไปอีกที่หนึ่งในอควาเรียมกัน นี่มาถึงแล้วค่ะ อีกที่หนึ่งในอควาเรียม เดินเข้ามาคือกลิ่นแบบทะเลมากทะเลสุดๆ แล้วก็อันนี้ตอนแรกจะถ่ายแค่ปลากระเบนกับปลาดาวค่ะ แต่ว่าเห็นปลาตัวน้อยๆมันวิ่งมา แล้วแบบน่ารักดีก็เลยถ่ายมาไว้ด้วย ปลาเยอะมาก อันนี้ทักทายกันสักหน่อยค่ะ อันนี้เพื่อนห้องสอง เอ้ย ห้องสาม แล้วก็คนนี้ อันนี้เพื่อนห้องสอง เพื่อนต้องถ่ายวอล์กเหมือนกันนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ บังเอิญเงยหน้าขึ้นไปเห็นพัดลม ไม่รู้เขาเปิดให้ปลาทำไมเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ่ายเก็บไว้ตลกดี ส่วนตรงนี้นะคะ คือเวลาใกล้หมดแล้ว คือต้องรีบไปรวมพลแล้วค่ะ ตรงนี้สวยมาก แต่ว่าต้องรีบถ่าย ถ่ายได้แค่นี้นิดเดียวแบบจริงๆ รูปก็ไม่มีสักรูปค่ะ ทุกคนคือรีบวิ่งมาก เพราะว่ากลัวจะไปตรงจุดนัดรวมไม่ทัน อันนี้ลองถ่ายกับไฟแสงน้ำแสงสีน้ำเงินค่ะ ว่าแบบจะสวยหรือเปล่า ก็ออกมา โอเคนะคะ เหมือนผีดี <laughs> นี่นะคะ นี่บอกให้เพื่อนทักทายเพื่อนก็เลยฮาอันนี้เป็นตรงอุโมงค์นะคะ แต่ว่าเรายังเดินไม่ถึงอุโมงค์ เห็นปลากระเบนตรงนี้มันน่ารักดีก็เลยถ่ายไว้ แล้วก็เจอพี่พนักงานนะคะ ทำความสะอาดอุโมงค์ หน้าตาดีมากค่ะ นี่ค่ะเดินเข้ามาในอุโมงค์แล้ว คือสวยมาก แต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายรูปอีกเหมือนเดิม เพราะว่าต้องรีบไปนะคะ ไปที่ต่อไปค่ะ อันนี้กำลังเดินทางไปที่ตลาดปลาบางแสนนะคะ ก็คืออยู่ใกล้ๆกันเลย นี่ถึงแล้วนะคะ ตลาดปลาบางแสน ข้าวที่เขาแจกนะคะ หนูได้กินเป็นข้าวไก่กระเทียม อร่อยดีนะคะ อันนี้ไปเล่นเกมกับทางตลาดมาค่ะ แบบจับฉลากหนูได้ส่วนลดมาหนึ่งร้อยก็เลยเอามาซื้อน้ำอันนี้กินเห็นเขาบอกว่า มันเป็นร้านดัง อร่อยนะคะ วิปครีมคือกินเยอะมันก็เลยเลี่ยน แต่ว่าน้ำคือรสชาติดีมากแบบไม่หวานเกิน คือแบบอร่อยมาก กว่าจะกินหมดคือถึงบ้าน นี่ค่ะถึงอีกที่หนึ่งแล้วอรุณฟาร์มวิลเลจ อันนี้คือกำลังจะเดินไปฐานที่เขาจัดไว้ให้ทำนะคะ อันนี้เพื่อนห้องห้าแอบแซบค่ะ แอบกินมะม่วงตอนเพื่อนออกไปทำกิจกรรม ก็เลยถ่ายไว้ตลกดี อันนี้เพื่อนทำกิจกรรมค่ะ อันนี้นะคะมีตัวแทนเพื่อนออกไปตอบคำถาม แล้วก็ห้องหนูชนะ แต่ว่าห้องห้าแพ้ก็เลยโดนทำโทษให้เต้นหมดห้องเลย นี่อันนี้ค่ะ เสร็จจากกิจกรรมแล้วก็เลยพากันไปดูสัตว์ในฟาร์มนะคะ คือมีสัตว์เยอะมาก อันนี้คือเริ่มที่บ่อเต่าก่อน นี่น้องน่ารักมากค่ะ น้องยิ้มให้ด้วย อันนี้คือสัตว์ที่มีในฟาร์มนะคะ คือมีหลายอย่างมาก น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้บรรยากาศรอบๆที่ในฟาร์มอะค่ะ คือยืนตรงแดดคือร้อนสุดๆ แต่ว่าในร่มคืออากาศดีมาก ลมพัดเย็นแบบสุดๆ อันนี้เห็นเพื่อนเดินไปเล่นของเล่นกันนะคะ ก็เลยถ่ายไว้ อันนี้เพื่อนนั่งชิงช้า อันก็จ้อยนึง แล้วก็มีเพื่อนไปเล่นม้ากระดก คือเขาบอกนะคะว่าห้ามเด็ก สิบสาม อายุเกิน สิบสาม ปีไปเล่น แต่ว่าเพิ่งเห็นตอนเล่นเสร็จแล้ว แล้วก็เดินทางกลับกันเลย